สวัสดีตอนแลงๆ ครับ เพิ่งแล้วจากเวียกจากงาน ก็เลยมาเลาะเบิ่งน้ำในนาข้าวจักหน่อยครับ มื้อวานน้ำท่วม มาฮอดมื้อนี้น้ำเบิดแล้ว น้ำบกเบิดแล้วครับ กะข้าวกะมีน้ำพออยู่ดอกครับ ถึงสิถอกจักหน่อยก็น่าสิเพียงพอนะครับ <coughs> ข้าวก็เริ่มออกฮวงไปแล้วล่ะครับ เริ่มออกฮวงแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า ผมดำข้าวเจ้าไว้ เริ่มออกฮวงแล้ว ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่ผมได้เอาปุ๋ยรับฮวงนะครับ เอิ้นว่าปุ๋ยรับฮวง มาหว่านไว้นะครับ กะผลของการหว่านปุ๋ยรับฮวง ผมสังเกตได้จากนาข้างเคียงครับ สังเกตได้จากนาข้างเคียง <coughs> ฝั่งนี้เพิ่นบ่ได้หว่านปุ๋ยเลยนะครับ เพิ่นบ่ได้หว่านปุ๋ยเลย คือเอาว่าปุ๋ยเพิ่นบ่ได้หว่านละไป ผมดำก่อนเพิ่นอยู่ประมาณ 10 กว่ามื้อครับ 10 กว่ามื้อ ฝั่งของผม ผมใส่ปุ๋ยสองรอบนะครับ รอบแรกผมหว่านหลังจากดำประมาณเดือนหนึ่ง ผมหว่านยูเรียนะครับ แล้วก็ช่วงที่ตั้งท้อง ผมมาหว่านรับฮวง ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ที่ผมมาหว่านรับฮวงนะครับเนาะ <coughs> ตอนดำนี่ผมดำห่างๆ ครับ ผมดำห่างๆ แต่ว่ามาเบิ่งของเพิ่นครับ มาเบิ่งของเพิ่น เพิ่นดำถี่ๆ นะครับ ดำถี่ๆ นี่คือเพิ่นดำถี่ๆ กะต่อกอ ต่อกอที่เห็นอยู่นี่ของเพิ่นกะสิประมาณบ่ถึง 10 ครับ ประมาณ 5 6 7 นะครับ แต่ว่าพอมาเทียบฝั่งของผมครับ 10 กว่าขึ้นไปครับ ถึง 20 นะครับ และที่เห็นชัดเจนอีกอันหนึ่งครับ สังเกตบ่ครับ สังเกตม่านบ่ครับ นะครับ ผมสิถ่ายเบิ่งชัดๆ นะครับ <coughs> อันนี้ขนาดใหญ่กว่าลูกกุญแจนะครับ ใหญ่กว่าลูกกุญแจ หรือใกล้เคียงกันนะครับ ยาวครับ ยาว ฮวงยาวนะครับ ฮวงประมาณ น่าจะประมาณ 20 เซนครับ ฮวงยาว เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ มาเบิ่งฝั่งนี้ เทียบกันครับ ขนาดน้อยกว่าหัวกุญแจ เอ้ย น้อยกว่าลูกกุญแจนะครับ เห็นไหมครับ น้อยกว่าลูกกุญแจ แล้วก็ฮวงบ่ยาวครับ ฮวงบ่ยาวนะครับ นี่คือ น่าจะเป็นปฏิกิริยาของปุ๋ยรับฮวงนะครับ อันนี้เพิ่นก็ใกล้สิถอกคือกันแล้วครับ นี่ครับ ใกล้สิถอกคือกันนั่นแหละ ตอนเป็นนาปีคือกันครับ คือดำช้าดำลุนบ่มีผลครับ เพราะว่าเป็นข้าวนาปีนะครับ ข้าวนาปีพอถึงระยะเวลาเพิ่นก็สิถอกคือกันนะครับ <coughs> มาเบิ่งอันที่ถอกแล้วครับ อันที่ถอกแล้ว ฮวงยาวก็คือผมครับ ฮวงยาวก็คือผมนะครับ อันที่ถอกแล้ว ผมก็ยังสรุปบ่ได้หรอกครับว่าเป็นนำปุ๋ยรับฮวงบ่ แต่ว่าสิ่งที่เห็น สิ่งที่สัมผัสด้วยสายตาก็มีความแตกต่างครับ มีความแตกต่างระหว่างการใส่ปุ๋ยกับการบ่ใส่ปุ๋ยนะครับ <coughs> ผมก็บ่ได้ใส่หลายดอกครับ ตกอยู่นี่มันพื้นที่ 3 ไร่นะครับ พื้นที่เฮ็ดนา 3 ไร่ ผมใส่ปุ๋ยรอบแรก ผมใส่ไป ยูเรียนี่ผมใส่ไปประมาณ 1 กระสอบบ่ถึงครึ่งครับ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งผมเอาไปใส่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ นั่นคือส่วนของยูเรีย <coughs> แต่ว่าส่วนของปุ๋ยรับฮวง ผมใส่เข้าไป 2 กระสอบครับ สรุปแล้วผมใส่ปุ๋ยจากนา 3 ไร่ตรงนี้ ผมใส่ไป 3 กระสอบครึ่งครับ 3 กระสอบครึ่งนะครับ กะยูเรียตอนที่ผมซื้อมันบ่ถึง 800 ครับ 700 กว่าบาทนะครับ แต่ไอ้ตัวรับฮวงมันกระสอบละ 1,000 นะครับ ใส่ทั้งเบิดไป ตีคร่าวๆว่า 3 กระสอบครึ่งนะครับ เพราะว่าทั้งหมดผมใส่ปุ๋ยไป 5 กระสอบครับ ก็ใส่ทั้งพุ้นอีกกระสอบ อีกส่วนหนึ่งครับผม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ เฮ็ดนาปีนี้นะครับ ตอนแรกว่าแม่นสิบ่มีน้ำ <coughs> ว่าแม่นสิบ่มีน้ำ เพราะว่ามันเป็นนาโคก บัดสุดท้ายฝนมาสองรอบ ก็เฮ็ดให้ข้าวงามพอสมควรนะครับ ความสูงเดี๋ยวนี้ข้าวแปลงนี้บ่สูงแฮงครับ บ่คืออีกแปลงหนึ่งที่เป็นข้าวเหนียวครับ นี่ข้าวเจ้านะครับ นี่ข้าวเจ้า ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือ ข้าวของผมนี่เป็นข้าวเจ้า แต่ว่าข้าวของเพิ่นน่ะเป็นข้าวเหนียวนะครับ โดยความเป็นจริงแล้ว ฮวงของข้าวเหนียวมันสิใหญ่กว่าฮวงของข้าวเจ้านะครับ ฮวงของข้าวเจ้าสิบ่ใหญ่ปานฮวงข้าวเหนียวนะครับ แต่ว่าผลของการใส่ปุ๋ยรับฮวงแล้ว รู้สึกว่าฮวงข้าวเจ้าของผมมันใหญ่กว่านะครับ เบิ่งครับ อันนี้ที่ถอกแล้วนะครับ ที่ถอกขึ้นมาแล้ว ฮวงใหญ่อีหลีครับ จั่งมาเบิ่งหลังจากที่ออกฮวงแล้ว มันสิเต่งบ่ หมากมันสิเต่งบ่นะครับเนาะ เพราะว่าปุ๋ยข้าวก็สิได้กินปุ๋ยในระยะเวลาพอประมาณครับ พูดถึงความสูง พูดถึงความสูงแล้ว ตอนนี้ถ้าผมลงไปอยู่ในไฮ่นาก็สิอยู่ประมาณระดับเอิกครับ เอิกข้างล่างครับผม ก็สิอยู่ประมาณบ่ถึงเมตรครับ บ่ถึงเมตรนะฮะ เกือบๆ เมตร ประมาณ 80-90 เซนนะครับ แต่ถ้าถอกขึ้นมาแล้ว ก็สิประมาณเมตรล่ะครับ ตีรวมๆ สิประมาณเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งก็บ่แน่ว่าสิล้มหรือบ่ล้ม <laughs> แต่ว่าถ้าข้าวมันถอกพร้อมกันทั้งเบิดแล้ว ผมก็สิปล่อยน้ำออกครับ <laughs> นะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้มันล้ม แต่ว่าอันข้าวเหนียวนั่นเอาบ่อยู่อีหลีครับ มันสูงแฮงครับ สูงแฮงนะครับ ข้าวเหนียวนั่นเอาบ่อยู่อีหลี มันซัดเข้าไปเกือบ 180 <laughs> เกือบ 180 คันบ่ว่า 180 สูงแฮง ทั้งๆ ที่ก็ใส่ปุ๋ยส่ำกันเด้ครับ ปุ๋ยผมก็ใส่ เผลอๆ อันนั้นใส่น้อยกว่าพร้อมครับ ใส่น้อยกว่าพร้อม แต่ว่ามันมีข้อดีหม่องหั้นคือ มันเป็นน้ำที่ไหลมาจากคอกแพะ คอกเป็ด คอกไก่ของผมนะครับ เป็นน้ำที่ไหลมาจากคอกแพะ คอกเป็ด คอกไก่ มันก็เลยมีปุ๋ยยูเรียหลายนะครับ เอามาให้ฝากพี่ต้อนน้อง เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ปีนี้บ่ทันก็เฮ็ดปีหน้าลองเบิ่งนะครับ ผมว่าสำหรับผมแล้ว ผมเห็นถึงความแตกต่างอีหลีครับ เห็นถึงความแตกต่างอีหลีนะครับ ระหว่างการใส่ปุ๋ยให้มันตรงตามรอบ เฮาเบิ่งสังเกตข้าวเฮาเอาครับ สังเกตข้าวเฮาเอา ถ้าปุ๋ยเริ่ม เฮาใส่ปุ๋ยปุ๊บ หลังจากปุ๋ยเริ่มมีใบออกเหลืองๆ แหน่ เฮาก็มาเติมครับ นะครับ ช่วงเติมก็สิเป็นได้ช่วงเวลาพอดีครับ เพราะว่าปุ๋ยชุดแรกก็สิเบิดพอดีนะครับ มาเติมช่วง ปุ๋ยรับรวงก็เป็นช่วงเวลาพอดีนะครับ คันมี สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับ FC ที่ติดตามรับชม ถึงสิเป็นช่องน้อยๆ นะครับ ก็สิพยายามเอาสาระ หาสาระที่อยู่รอบตัวเจ้าของนี่ละนะครับ มาฝากพี่ตอนน้องอยู่เป็นประจำนะครับ อาจสิบ่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็เป็นการจะปฏิบัติเองนะครับ บ่ได้ใช้สูตรวิชาจากทางใดนะครับ อยู่ที่การปฏิบัติเองนะครับ คันเห็นว่าดีก็ฝากแชร์นะครับ ฝากแชร์ ฝากกดถูกใจ กดคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ ฝากติดตามดันช่องของเฮาให้คน ให้หมู่ให้พวกได้เบิ่งหลายๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ